จีนจัดงานแข่ง หุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์ ต่อสู้กันต่อยมวยชกมวยกันด้วยหุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์ทั้งสองฝั่งเลยนะคะก็เรียกว่าเป็นครั้งแรกของโลกด้วยเช่นเดียวกันค่ะที่กรุงปักกิ่งค่ะ ประเทศจีนได้มีการจัดการแข่งขันหุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์รายการแรกของโลกในชื่อว่า CMG World Robot Tournament Series Event ถือเป็นการเปิดฉากยุคใหม่ของการแข่งขันหุ่นยนต์อย่างเป็นทางการโดยการแข่งขันในครั้งนี้นะคะมีหุ่นยนต์ G1 จากบริษัท Unitree Robotics เป็นพระเอกของสนามค่ะไม่ว่าจะเป็นในรอบโชว์หรือว่าการแข่งขันจริงหุ่นยนต์ทั้งหมดล้วนมาจากรุ่นเดียวกันนะคะเพื่อทดสอบศักยภาพในการควบคุมการออกแบบและความสามารถของระบบควบคุมระยะไกล เห็นไหมคะนี่ที่คุณเห็นนี่ไม่ใช่ว่าคนอยู่ข้างในนะนี่คือหุ่นยนต์แล้วมันสามารถต่อยเตะ และถ้าล้มลงไปก็ลุกขึ้นมาได้โดยการควบคุมเนี่ยมีมนุษย์ควบคุมจอยสติ๊กอยู่ข้างสนามค่ะ หุ่นยนต์ G1 นั้นมีความสูง1เมตร32เซนติเมตรนะคะ หนัก 25 กิโลกรัมค่ะติดตั้งมอเตอร์แรงบิดสูงถึง 43 จุดทำให้สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างหลากหลายทั้งในเชิงกีฬาและก็ศิลปะการต่อสู้หมัดตรงหมัดฮุกหมัดอัปเปอร์คัตเตะข้างเตะหน้าแม้แต่ว่าถ้าหากว่าล้มไปแล้วเนี่ยก็ลุกขึ้นในเวลาไม่ถึง 5 วินาที บางตัวยังสามารถใช้ท่าลุกแบบปลากระโดดได้อย่างลื่นไหลท่าอะไรท่าปลากระโดด <laughs> เดี๋ยวลองดูคลิปไปเรื่อยๆนะคะก็ปรากฏว่าคนที่อยู่ข้างสนามก็ปรบมือกันอย่างเกรียวกราวเลยนะคะ ชื่นใจชื่นชอบใจทุกครั้งเวลาที่หุ่นยนต์แสดงท่าทางสมจริงราวกับนักมวยมืออาชีพ การแข่งขันนั้นใช้กติกาแบบ 3 ยกค่ะยกละ 2 นาทีนะคะคะแนนนับจากการโจมตีจุดสำคัญได้แก่การโจมตีแขนขาเนี่ยได้ 1 คะแนน ขา 3 คะแนนขออภัยการโจมตีแขนนะคะได้ 1 คะแนนขาได้ 3 คะแนนกระโดดการล้มโดนหัก 5 คะแนนแล้วถ้าหากว่าล้มแล้วลุกไม่ขึ้นภายใน 8 วินาทีจะถูกหัก 10 คะแนนค่ะโดยหุ่นยนต์นั้นจะถูกควบคุมโดยมนุษย์ผ่านจอยสติ๊กนะคะเหมือนคล้ายๆกับที่เราเล่นเกมซึ่งจะช่วยให้การควบคุมเป็นไปอย่างแม่นยำและก็ทันสถานการณ์ทำให้การแข่งขันมีความสนุกสนามก็มีชีวิตชีวาและก็ยังเปิดโอกาสให้ผู้ใช้งานทั่วไปสามารถเข้าร่วมได้ในอนาคตด้วย ความท้าทายของการแข่งขันนี้อยู่ที่การออกแบบหุ่นยนต์ค่ะให้สามารถตอบสนองต่อคำสั่งภายในเวลาเสี้ยววินาทีระบบควบคุมต้องประมวลผลจากเซ็นเซอร์จำนวนมากแบบเรียลไทม์เพื่อควบคุมจุดข้อต่อทุกจุดให้เคลื่อนไหวอย่างแม่นยำและก็ราบรื่นการโจมตีต้องแม่นการล้มต้องฟื้นตัวไวโครงสร้างหุ่นยนต์ต้องแข็งแรงพอรับกับแรงกระแทกซ้ำซ้อนอาจจะต้องโดนต่อยซ้ำแล้วก็ล้มซ้ำแล้วซ้ำอีกโดยยังคงรักษาสมดุลในการเคลื่อนไหว คือมันมีรายละเอียดเยอะมากๆเลยนะคะ ในหุ่นยนต์หนึ่งตัวกับการแข่งขันแบบนี้เนี่ยโอ้โหดูไปแล้วก็สนุกไปด้วยนะคะ เถียนเฟิงนักวิจัยด้านเทคโนโลยีและผู้วางแผนรายการออนไลน์เถียนเฟิงทอล์กให้ความเห็นว่าความสำเร็จของหุ่น G1 ในการแสดงท่าทางต่อสู้แบบอิสระนะคะ เช่นหมัดฮุกหรือการเตะด้านข้าง แสดงให้เห็นว่าเทคโนโลยีหุ่นยนต์กำลังก้าวไปอีกขั้นหนึ่งค่ะ ไม่เพียงแค่ในแง่ของความสามารถทางกายภาพ แต่ยังสามารถนำไปประยุกต์กับทักษะอื่นๆได้นะคะ ทั้งเรื่องของการเต้น การผลิตในโรงงานหรือแม้แต่งานฝีมือดั้งเดิม การแข่งขันในครั้งนี้จึงเป็นทั้งการโชว์เทคโนโลยี และก็การสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักเรียนนักศึกษาโปรแกรมเมอร์และก็วิศวกรรุ่นใหม่ด้วย หนึ่งในไฮไลท์ของการแข่งขันค่ะ เป็นการเก็บข้อมูลการเคลื่อนไหวของหุ่นยนต์ในระดับ 10 เทราไบต์ต่อแมตช์ซึ่งสามารถนำไปใช้ฝึกระบบ Machine Learning ให้กับหุ่นยนต์ในสถานการณ์ฉุกเฉิน เช่นการหลบหลีกสิ่งกีดขวาง การประสานงานกับมนุษย์ในงานอุตสาหกรรม หรือหุ่นยนต์ที่ต้องปฏิบัติงานในภาคสนามอย่างแม่นยำ ทั้งยังมีการใช้ระบบ AI ตัดสินใจชื่อว่า Unifo LMV 2.0 ที่ผ่านการฝึกฝนจำลองกว่า 1 ล้านครั้งค่ะ เพื่อให้หุ่นยนต์สามารถที่จะตอบสนองสถานการณ์ที่ซับซ้อนได้โดยอัตโนมัติ ซึ่งถือว่าเป็นโครงสร้างพื้นฐานด้าน AI ที่เปิดให้ผู้พัฒนาโดยเฉพาะในภาคธุรกิจ SME นำไปใช้งานได้ง่ายขึ้น ลดต้นทุนและก็ลดเวลาในการพัฒนาได้ด้วยนะคะ ท้ายที่สุดการแข่งขันนี้ก็คือดูเพื่อความบันเทิงก็สนุกดีนะคะ เพราะมันคือแบบเรื่องแปลกใหม่มากและนี่คือครั้งแรกของโลก แต่มันคือบทพิสูจน์ว่าเทคโนโลยีหุ่นยนต์ของจีนนั้นนำเสนอและมีพัฒนาการที่แบบ ไปเรื่อยๆจริงๆค่ะ มีการเสนอความสามารถระดับโลกในเวทีใหม่ แล้วนี่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของอุตสาหกรรมกีฬาแนวใหม่ ที่ผสมผสานระหว่างมนุษย์กับเครื่องจักรเข้าด้วยกันอย่างสมบูรณ์แบบก็ได้ นี่อาจจะเป็นเพียงแค่เวทีเพื่อการนำร่องโชว์ของ showcase นะคะ แต่ในอนาคตไม่แน่นะคะ อาจจะมีการพัฒนาหุ่นยนต์ของแต่ละบริษัท แล้วก็เอามาแข่งกันบนเวทีแบบนี้ก็เป็นได้มีกติกามีอะไรเหมือนกับการชกมวยอย่างแท้จริง ก็น่าจะสนุกกันไปอีกแบบหนึ่งเพราะว่าเหมือนกับเวลาที่เราเล่นเกมออนไลน์อะค่ะ เราก็ควบคุมผ่านจอยสติ๊กใช่ไหมคะ แต่อันเนี้ยจะเป็นหุ่นยนต์จริงๆ ที่อยู่บนเวทีที่เราควบคุมผ่านจอยสติ๊กได้ แล้วมันก็มีความฉลาดพอ มีศักยภาพพอในการที่ทำให้เกมนี้มีความสนุกมากยิ่งขึ้นด้วย คือเรียกว่าจีนเนี่ยไปไกลขึ้นอีกระดับหนึ่ง แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย การ present ของเขาฉันคิดว่าอันเนี้ยก็น่าสนใจในการที่จะทำให้เกิดความน่าสนใจว่ามันไม่ใช่แค่การเอาหุ่นยนต์มาโชว์กันแบบ ธรรมดาธรรมดา แต่ว่าอาจจัดอีเวนต์งานวิ่ง จัดอีเวนต์การแข่งขันชกมวยอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยมันก็สามารถ present ศักยภาพของหุ่นยนต์ของเขาได้ในอีกขั้นหนึ่งแล้วก็สนุกด้วยน่าสนใจด้วย แล้วก็เป็นข่าวที่ทั่วโลกก็ให้ความสนใจด้วยเช่นเดียวกันเนี่ยนะคะอันนี้ก็เป็นการโชว์ของของจีนอีกหนึ่งเรื่องนะคะ นอกจากเรื่องอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆ แล้วเนี่ยเรื่องหุ่นยนต์นี่เขาก็ไปไกลมากๆเลยทีเดียว